ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามว่าปืนตัวนี้นะครับราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นปืนโครงการนะครับเป็นปืนโครงการราคาอยู่ที่ ยี่สิบหก เค นะครับ ยี่สิบหก เค นะตอนนั้นก็คือ ปืนนี้เป็นปืนปี หกสอง นะครับตอนนี้ก็ปี หกเจ็ด ล่าสุดนะครับล่าสุดตัวนี้เลยนะครับเป็นตัว training เพื่อนผมเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยเป็นปืนโครงการเหมือนกัน อยู่ที่ สามสิบสอง เค นะครับโอ้โห ขึ้นเยอะมากผ่านมาไม่กี่ปีนะครับขึ้นเยอะมากแล้วก็ นี่มาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกกระสุนนะครับลูกกระสุนผมก็จะใช้เป็นของ ซี ซี ไอ Standard นะครับจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับนี่นี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบ เกณฑ์นะครับ สี่สิบ เกณฑ์แล้วก็ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ นี่นี่นี่นะครับความเร็วที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ผมจะใช้เป็นตัวนี้ตลอดเลยผมเคยใช้มาหลายยี่ห้อแล้วไม่ว่าจะเป็น เอส บี นะครับไม่ว่าจะเป็น เอส บี หรือว่า ยี่ห้ออื่นๆนะครับก็ไม่ไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่แต่ว่าที่หลักๆที่ผมใช้ก็คือเป็นตัวนี้เลย ซี ซี ไอ Standard ณตอนนั้นประมาณปีหก หกสาม หกสามแล้วกันนะครับ หกสามราคายังอยู่ที่ สามสิบห้าอยู่นะครับสามสิบห้าแต่ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปซื้อนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้านะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า ต่อกล่องนะครับนี่ต่อกล่องเลยอยู่ที่ สี่สิบห้า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นี่นี่ มั่นใจได้นะครับใครที่เป็นสายล่าผมบอกเลยว่า ซี ซี ไอ นี่คือสุดยอดนะครับสุดยอดแล้วครับสับแตกทุกนัดไม่ต้องห่วง ผมเคยยิงอยู่นัดหนึ่งที่ไม่แตกตอนนั้นก็คือเปียกเปียกน้ำเลย ลงไปยิงนกเป็ดแล้วก็เปียกแบบชุ่มเลยนะประมาณชั่วโมงหนึ่งเปียก ก็เลยยิงไม่ออก ก็ เพิ่งล้างปืนเสร็จนะเพิ่งล้างปืนเสร็จอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างก็จะมี มีแปรงนะครับแล้วก็มีผ้าอันนี้เอาไว้ลูบตามเหล็กนี่นี่ตามที่เป็นโครงเหล็กแล้วก็โครงไม้แล้วก็จะมีน้ำยาอันนี้น้ำมันน้ำมันชโลมนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น น้ำมันล้างลำกล้องนะครับนี่น้ำมันล้างลำกล้อง เอ็น ซี ของยี่ห้อ เอ็น ซี ก็ประมาณนี้นะครับปืนผมเป็นปืนโครงการ ก็มี เอฟ ซี สอบถามกันเข้ามานะว่า ขั้นตอนการขอขอยังไงขอยากไหมนะครับ บอกเลยว่าแล้วแต่พื้นที่นะครับถ้าพื้นที่ไหนที่อยู่ติดเขตอุทยานนะครับบอกเลยว่าขอยากมาก เราต้องมีเหตุผลที่ สมเหตุสมผลที่จะไปขอขนาดจุดสองสองนะครับ หลักๆของจุดสองสองเลยนะครับอันนี้แบบไม่อวยเลยนะครับจุดสองสองมันเป็นปืนที่ใช้สำหรับล่าสัตว์กับการกีฬา นะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกเงียบลูกเงียบมากเพราะลูกมันเล็กนะครับนี่ ลูกเล็กมาก แทบจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ บางยี่ห้อนี่เงียบมาก เป็นปืนสำหรับล่าสัตว์ แล้วก็เอาไว้แข่งกีฬาด้วยนะครับสำหรับจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ ก็มีหลายขนาดให้เลือก แต่ว่าหลักๆก็คือส่วนมากคนที่ไปขอก็จะเอาไว้เฝ้าไร่เฝ้าสวนนะครับ คำว่าเฝ้าไร่เฝ้าสวนนะครับ ก็คือเอาไว้ยิงนกตกปลานะครับ ไว้ยิงนกยิงหนูเหมือนของผมนะครับ ก็กลับบ้านไปก็ไปยิงหนูนะครับ นี่นี่ให้ดูนะครับ เพราะว่าลูกมันก็ตกประมาณลูกละเจ็ดบาท หกเจ็ดบาทประมาณนี้นะครับ เอาไว้ยิงหนูก็ได้ยิงปลาก็ได้นะครับ มันก็ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ นี่ลูกกล่องหนึ่งก็มีห้าสิบนัด ขั้นตอนการขอก็แล้วแต่พื้นที่ที่ผมบอกนะครับ เอาแบบไม่อวยเลยก็คือขอยากมากนะครับ จุดสองสอง บางพื้นที่ถ้านายอำเภอใจดีก็อาจจะออกให้นะครับ ก็อาจจะออกให้ แต่ว่าถ้าขอยากจริงๆนะครับ ถ้าขอยากจริงๆก็แนะนำให้มีค่ากาแฟนะครับ ค่าน้ำชาไปเลยนะครับ ถ้าเราอยากได้จริงๆ ยังไงก็ได้แน่นอนนะครับ คุยกับเขาดีๆ ถ้าสำหรับใครที่อยากได้ เอาแบบไม่อวยเลยนะครับ สำหรับการขอจุดสองสอง ของผมก็จะมีจุดสองสองที่เป็นชื่อผมนะตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีขนาด เก้า มม ที่ผมเพิ่งไปเอามาก็จะเป็นของโครงการเหมือนกันนะครับ เป็นโครงการเหมือนกัน เป็นก๊อกสิบเก้า เจน ห้า นะครับ ก๊อกสิบเก้า เจน ห้า เดี๋ยวว่างๆจะเอามารีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับเจ้าตัวก๊อกสิบเก้า เจน ห้า เป็นชื่อผมสองกระบอกนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับหลักๆ ก็จะเป็นลูกกด ตัวนี้เอาไว้ยิงนกยิงหนูเลยนะครับ เอาไว้ยิงนกยิงหนู แล้วก็ส่วน เก้า มม ก็เอาไว้ปกป้องทรัพย์สินนะครับ ภายในบ้านนะครับ ภายในบ้าน ก็นี่ครับประมาณนี้นะครับ ปืน เอ้ย ลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแส้งู ตัวนี้คือใช้ดีมาก ผมใช้ โอ้โห ผมใช้มาน่าจะ สามสี่ ปีได้นะครับ ตั้งแต่ซื้อปืนใหม่ๆก็ใช้เลย ฉีดน้ำมันชโลมเข้าไปแล้วก็ลูดด้วยแส้งูนะครับ เพราะว่าตรงปลาย เอ้ย ไม่ใช่ตรงปลายนะครับ ตรงต้นมันจะมี นี่นี่มีทองแดงนิดนึง นี่ ไม่แน่ใจว่าทองแดงทองเหลืองนะครับ ก็ลูดทองแดงครับ ลูดเข้าไป สะอาดนะครับ อันนี้ลูดแล้วก็ข้างหลังก็เป็นผ้า อันนี้สั่งมาจากพี่จีนของเรา ประเทศจีนนะครับ ของไทยก็มีนะครับ สินค้าที่อยู่ในไทยก็มี แต่ว่าผมสั่งจากจีน อันนี้ถูกมาก ก็ลองไปสั่งกันได้ ใช้ได้กับ ห้าจุดห้าหก แล้วก็จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ ใช้ได้ เพราะผมก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ทั้งสองตัวเลย นี่ ก็โอ้โห ผมเห็นราคาลูกก็ตกใจนะครับ ตกใจมาก เพราะว่าราคามันดีดขึ้นจริงๆนะครับ อันนี้ซื้อมาจากกรุงเทพเลยนะครับ ซื้อมาจากวังบุรพา นี่ ผมซื้อมาสองกล่อง ปกติผมจะสั่งมายกแท่งเลยก็คือสิบกล่อง แต่ว่าปีหนึ่งคือมันยิงไม่ทันนะครับ ยิงไม่ทันจริงๆ ผมจะล่าเยอะๆก็จะเป็นช่วงหน้าหนาว ยิงปลาแล้วก็ยิงหนูแค่นั้นนะครับ ปกติก็ไม่ได้ยิงอะไรนะครับ ก็จะมีถ่ายคลิปยิงกระรอกบ้าง แต่ก็ไม่ได้ยิงนะครับ แต่ก็ไม่ยิงก็ถ่ายเอาคอนเทนต์เฉยๆ นี่ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ซี ไอ Standard ดูครับ อันนี้เพิ่ง เพิ่งยิงไปเมื่อวานนะครับ นัดหนึ่ง นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากสอบถามอะไรก็สอบถามเข้ามานะครับ อะไรที่ตอบได้ผมจะตอบให้นะครับผม